ใจสวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ดรคฑาวุฒิสังฆมาศนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆในชั้นทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงกิจกรรม Value Chain นะคะ ก่อนที่เราจะเปิดธุรกิจนะคะ หรือว่าวางแผนธุรกิจต่างๆนะคะ เราก็ต้องรู้จักการวิเคราะห์ธุรกิจให้เป็นนะคะ เพื่อที่จะเกิดผลกำไรนั่นเองค่ะ จะมีทั้งกิจกรรมหลักกิจกรรมสนับสนุนนะคะ วันนี้นะคะก็ได้เลือกสถานที่ให้บริการเกี่ยวกับที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็คือโรงแรมนั่นเองค่ะ ได้เลือกโรงแรมดุสิตธานีสาขาหัวหินนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนั้นไปดูภาพกันก่อนเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเพื่อนๆหลังจากที่ได้ดูคลิปนะคะของโรงแรมดุสิตธานีหัวหินเรียกได้ว่าอยากไปเที่ยวกันวันนี้เลยนะคะเพราะว่าโรงแรมของเขานะคะมีจุดเด่นหลายๆที่นะคะข้างในก็มีที่ให้ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะลำดับต่อไปนะคะเราก็จะไปวิเคราะห์กิจกรรม Value Chain กันนะคะว่าจุดเด่นของโรงแรมดุสิตธานีหัวหินนั้นมีอะไรบ้างทำให้เราอยากไปเที่ยวค่ะ ในส่วนของการนำเข้าวัตถุดิบนะคะ หรือที่เราเรียกว่า inbound logistics ก็คือโรงแรมเนี่ยได้เลือกสรรวัตถุดิบนะคะ ที่เป็นวัตถุดิบออร์แกนิกนะคะ หรือว่าการที่โรงแรมนะคะ มีการสั่งซื้อวัตถุดิบนะคะ ที่เป็นสินค้าของเกษตรกรนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะ ได้บริโภคสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดสารพิษนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกระบวนการผลิตของโรงแรมดุสิตธานีนะคะ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่โครงสร้างอาคารห้องฟิตเนสนะคะ ห้องประชุมนะคะ ห้องอาหารห้องพักนะคะ ก็จะมีทั้งกระบวนการผลิตหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่โรงแรมนะคะ สร้างสรรค์ออกมานะคะ ได้เป็นจุดเด่นอย่างดีเยี่ยมค่ะ อาคารของเขาก็จะออกแบบโดยสถาปัตยกรรมนะคะ ที่เป็นไทยประยุกต์นะคะ ผสมกับยุโรปนั่นเองค่ะ เป็นอาคารแบบโล่งนะคะ สามารถที่จะเดินไปรับลมทะเลได้อย่างง่ายดายหลังคานะคะ ก็จะเป็นทรงปั้นหยาแบบไทยนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นไทยร่วมสมัยผสมกับยุโรปนะคะ ที่ลงตัวแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ อีกหนึ่งกระบวนการผลิตเด่นๆเลยนะคะ คือสระว่ายน้ำค่ะ เรียกได้ว่าถ้าใครไปแล้วนะคะ ก็ต้องอยากที่จะลงไปว่ายน้ำเพราะว่าสระว่ายน้ำของเขาสร้างออกมาได้สวยมากๆนะคะ เป็นจุดเด่นที่สามารถมองเห็นทะเลได้อย่างสุดลูกหูลูกตา มีห้องประชุมนะคะ ห้องจัดเลี้ยงสัมมนา แล้วก็ห้องจัดงานวิวาห์ค่ะ เพื่อที่จะรองรับความต้องการของลูกค้า ในส่วนของห้องประชุมนะคะ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ห้องด้วยกันโหเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ห้องจัดเลี้ยงวิวาห์นะคะ ก็จะมี สอง ที่นะคะ จะขาดไม่ได้เลยนะคะ จุดเด่นๆนะคะ ก็คือจะเป็นห้องพักของโรงแรมค่ะ มีทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบหก ห้องโหเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะคะ จุดเด่นๆจะเป็นวิวนะคะ ที่มองเห็นชายทะเลนะคะ รองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะมากๆเลยค่ะ เรื่องอาหารนะคะ ไม่เป็นรองใครเลยค่ะ โรงแรมดุสิตธานีหัวหินนะคะ มีการผลิตอาหารแบบสดใหม่ทุกวันนะคะ แล้วก็ยังเป็นอาหารนานาชาติตั้ง สี่ สัญชาติเลยค่ะ มีอาหารไทย อาหารจีนนะคะ อาหารฝรั่งแล้วก็อาหารอินเดียค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบอาหารแบบไหนลูกค้าชอบอาหารแบบไหนก็สามารถเลือกรับประทานได้แบบตามใจชอบกันเลยค่ะ การนำสินค้าออกนะคะ หรือที่เราเรียกว่า outbound logistics ค่ะในส่วนของการนำสินค้าออกของโรงแรมดุสิตธานีหัวหินนะคะ จะมีร้านค้านะคะจำหน่ายของที่เราที่อยู่ในตัวอาคารให้ลูกค้านะคะ สามารถหาซื้อสินค้าของฝากได้โดยไม่ต้องไปตามหาจากร้านข้างนอก หรือว่าลูกค้าจะสั่งให้ทางโรงแรมส่งพัสดุไปให้ที่บ้านก็ได้ ซึ่งเรียกได้ว่าโรงแรมดุสิตธานีหัวหินมีบริการที่ครบครันมากๆค่ะ ต่อมาจะเป็นหัวข้อการตลาดแล้วก็การขายค่ะสำหรับโรงแรมดุสิตธานีหัวหินในส่วนของการขายนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆที่ขายเองนะคะ ผ่านโรงแรมซึ่งเป็นโปรที่ลดมีบ่อยมากๆ มีทั้งแพ็กเกจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจวิวาห์แพ็กเกจห้องประชุมต่างๆนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันแบบว่าเยอะมากมายกันทีเดียวเลยค่ะ หลังจากที่ลูกค้านะคะเข้าพักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีบริการนะคะ ส่งจากที่พักไปยังสนามบินด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแพ็กเกจของฝากนะคะ เป็นชุดของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ จากทางโรงแรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดกาแฟนะคะ แล้วก็ขนมปังนะคะ ที่จะให้ลูกค้าสามารถเนี่ยนำกลับไปทานได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีชุดป้องกันโควิดนะคะ ที่ให้ลูกค้าฟรีด้วยค่ะ เรียกได้ว่าบริการของเขานี่น่ารักมากๆเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่จะเปิดธุรกิจนะคะ หรือว่าทำธุรกิจเนี่ยเป็นของตัวเองนะคะ ก็ต้องมีการวิเคราะห์กิจกรรมสนับสนุนด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในการวิเคราะห์ Value Chain กิจกรรมสนับสนุนเนี่ยก็จะมีหนึ่งเลยนะคะ โครงสร้างองค์กรค่ะสองนะคะ การจัดการทรัพยากรมนุษย์สามนะคะ การพัฒนาเทคโนโลยีค่ะ แล้วก็สี่นะคะ การจัดซื้อค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็ต้องรู้จักการวิเคราะห์นะคะ กิจกรรมสนับสนุนนะคะ เพราะว่าจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเกิดผลกำไรได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ ค่ะหนึ่งในกิจกรรมสนับสนุนนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อโครงสร้างองค์กรค่ะ ในส่วนของโครงสร้างองค์กรนะคะ เราจะพูดถึงเรื่องบริหารงานก่อนนะคะ โรงแรมดุสิตธานีหัวหินเนี่ยมีผู้บริหารนะคะ ที่เป็นระดับแนวหน้าของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ ชื่อคุณสุภจีสุธรรมพันธ์ค่ะ คือคุณสุภจีสุธรรมพันธ์นะคะ รับจ้างบริหารโรงแรมต่างๆนะคะ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญนะคะ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะ แล้วก็มีการอบรมพนักงาน ดูแลพนักงานเป็นอย่างดีนะคะทำให้เป็นจุดเด่นของโรงแรมนั่นเองค่ะ การจัดการทรัพยากรมนุษย์ค่ะ ในส่วนของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ของโรงแรมดุสิตธานีหัวหินเนี่ยนะคะ ก็จะมีการคัดเลือกพนักงานนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญนะคะ เพื่อที่จะปฏิบัติงานบริการลูกค้าได้อย่างเต็มที่นะคะ มีการฝึกอบรมนะคะ แล้วก็แต่ละห้องนะคะ ในการเข้าทำความสะอาดหรือว่าดูแลลูกค้าเนี่ยเขาก็จะให้พนักงาน หนึ่งถึงสอง คนนะคะ ดูแลลูกค้าต่อหนึ่งห้องเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นจุดเด่นของโรงแรมดุสิตธานีหัวหินค่ะ ค่ะหัวข้อถัดมานะคะก็จะเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีค่ะสำหรับโรงแรมดุสิตธานีหัวหินเนี่ยนะคะก็จะมีการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะออกมาใหม่ๆนะคะเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคหรือว่าผู้ที่เข้าพักนั่นเองค่ะสำหรับการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะก็จะเป็นแบบไร้สัมผัสนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ชำระเงินนะคะจ่ายสินค้าจะให้เป็นแอปพลิเคชันนะคะที่สามารถจ่ายเงินได้ผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคารได้เลยอยากจะช้อปปิ้งส่วนตัวนะคะก็มีเว็บไซต์ของทางโรงแรมนะคะให้ลูกค้านะคะได้เข้าไปเลือกชมดูสินค้าก่อนนะคะว่าต้องการสินค้าแบบไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะผ่านเว็บไซต์ของทางโรงแรมดุสิตธานีหัวหินนั่นเองค่ะ โรงแรมเขานะคะมีความต้องการนะคะที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้รับสินค้าหรือว่าได้บริโภคสินค้านะคะที่มีคุณภาพมีการจัดซื้อจัดหานะคะสินค้าของเกษตรกรนะคะที่เป็นสินค้าออร์แกนิกนะคะหรือว่าปลอดสารพิษนะคะเพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะได้บริโภคอาหารที่มีคุณภาพแล้วก็อาหารที่ดีๆค่ะ ก็ได้ดำเนินการมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ จะวิเคราะห์สรุปให้ฟังนะจุดเด่นเลยกันนะคะ ก็จะเป็นสถานที่นะคะ แล้วก็สถาปัตยกรรมต่างๆนะคะ ในการสร้างโรงแรมของเขาเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆเลย ทั้งสระว่ายน้ำทั้งวิวนะคะ อาหารเนี่ยก็อร่อยมากๆเลย มีบริการหลังการขายที่ดี มีการดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี สภาพการแข่งขันนะคะ ของโรงแรมดุสิตธานีหัวหินนะคะ ก็จะเป็นจุดแข็งในหลาย ๆ ด้านของโรงแรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ต่างๆ มีทำเลที่ตั้งที่ดีนะก็คือจะเป็นข้อได้เปรียบนะคะ มีชื่อเสียงมานานนะคะ ก็ทำให้ลูกค้ามองเห็นข้อดีตรงนี้สามารถที่จะไปเข้าพักโรงแรม บริการหลังการขายหรือว่าการลดราคาโปรโมชั่นการขายของเขาเนี่ยจะได้เปรียบคู่แข่งขันมากเพราะว่าเขาจะมีโปรโมชั่นออกมาตลอดนะคะ ยิ่งลดลูกค้าเนี่ยก็ยิ่งเข้าพักโรงแรมของเขา นี่ก็จะเป็นจุดแข็งของโรงแรมดุสิตธานีหัวหินนะคะ ที่มีเหนือคู่แข่งขันนะคะสำหรับการวิเคราะห์ Value Chain วันนี้นะคะได้รับประโยชน์อย่างมากนะคะทำให้เรารู้จักการวิเคราะห์ Value Chain ว่าเราจะวางแผนยังไงนะคะ เพื่อที่จะให้ธุรกิจของเราเนี่ยเกิดผลกำไรนะคะ สุดท้ายนะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ดรคฑาวุฒิสังฆมาศนะคะ ที่ให้ความรู้กับพวกเรานะคะ ในเรื่องของการวิเคราะห์ Value Chain ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ